Absorption test. Breath of the flame.
สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS ฮะ แล้ววันนี้เราอยู่กันในคอนเทนต์ไกด์การหวี C0 ถึง C1 ฉบับเทพโดยผู้เล่นระดับโลก ใช่ครับ ผมเป็นผู้เล่นอันดับที่ 90 ของโลกในโหมด Budget Friendly และเป็นอันดับที่ 97 ของเซิร์ฟ Asia จัดอันดับโดยเว็บไซต์ spiralabyss.org ซึ่งหนึ่งในตัวละครที่ผมใช้ในการทำ World Record อันดับโลกนี้ ก็คือน้องการหวีนั่นเองครับ ดังนั้นฮะผมก็เลยถือโอกาสมาทำไกด์ของน้องการหวี ซึ่งก็เป็นวิดีโอแรกสำหรับผมเลยครับในการทำไกด์ตัวละครนะ โดยไกด์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือ Basic แล้วก็ Advance สำหรับ Basic เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยรู้จักน้องการหวีมาก่อนเลยฮะ และในส่วนของ Advance เนี่ยจะเป็นข้อมูลสำหรับ player ที่รู้จักน้องการหวีมาแล้วครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยฮะสำหรับ Basic ครับ อันดับแรกเราก็มาทำความรู้จักกับน้องการหวีซะก่อนฮะ น้องการหวีเป็นตัวละครที่ใช้ธนูธาตุน้ำแข็งฮะ โดยมีstat พื้นฐาน HP อยู่ที่ 9,000 Def อยู่ที่ 600 Attack อยู่ที่ 335 Critical Rate 5% และ Critical Damage อยู่ที่ 88.4%ที่มีค่า Critical Damage ที่สูงเนี่ย ก็เพราะว่าน้องการหวี Ascent หรือว่าเติบโตเป็นค่า Critical Damage ครับผมสำหรับ Attack 335 335 แล้วยังไงล่ะ 335 ฮะ ถือว่าเป็นค่า Attack ฮะที่สูงเป็นอันดับที่ 4 ของเกมฮะ เทียบเท่ากับดีลุกหรือว่าเจ้าของดอนไวนารี่เลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวคูณของพรสวรรค์ด้วย แล้วก็ปัจจัยอื่นๆ อีกด้วยครับ ถัดไปฮะ ไปที่พรสวรรค์ของน้องการหวี อันดับแรกเลยก็คือการโจมตีธรรมดา การโจมตีธรรมดาเนี่ยน้องการหวีจะโจมตีทั้งหมด 6 ครั้งครับ แบบนี้เลย ซึ่งจะทำ damage กายภาพใส่ศัตรูครับ และก็ยังมีการชาร์จโจมตีแบบนี้ครับ ก็ปกติฮะ แต่สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องการหวีและไม่เหมือนใคร ซึ่งการชาร์จยิงของน้องการหวีเนี่ยจะมี 2 ระดับ เมื่อเราทำการชาร์จเป็นเวลา 2 วินาทีขึ้นไปฮะ แล้วยิงธนูออกไป ธนูจะมี damage แตกเสริมขึ้นมาฮะ ที่เรียกว่า Frost Flake Arrow ซึ่งจะทำ damage แรงกว่าดอกแรกที่ไปกระทบ monster อีก เห็นไหมครับ โอเค เห็นชัดเจนนะ แล้วก็สำหรับคนที่เล่นในมือถือก็ไม่ต้องกังวลนะ ถ้าในกรณีที่เรายิงไม่แม่นเนี่ย เรายิงใส่พื้นได้เลยนะ เพราะว่า damage ของดอกที่เรียกว่า Frost Flake Arrow นั้นนะสูงมาก ๆ เลยทีเดียว ถัดไปฮะ ก็จะเป็น Elemental Skill หรือ skill ที่มีชื่อว่า Thrill of Chilling skill นี้ฮะ ก็จะทำการ วาง Ice Lotus ครับ หรือว่าดอกบัวไว้ 1 ดอก ซึ่งดอกบัวเนี่ยตอนเราวางเนี่ยก็จะทำ damage ใส่ monster 1ครั้ง พร้อมกับ gen พลังงานให้เราฮะ เท่านั้นไม่พอดอกบัวเนี่ยยังทำการเรียก monster ให้มาโจมตีดอกบัวนี้อีกด้วย ซึ่งดอกบัวเนี่ยจะมีระยะเวลา 6 วิ แล้วก็cooldown อยู่ที่ 10 วินาทีฮะ หลังจากที่ดอกบัวระเบิดเนี่ยก็จะทำ damage ใส่ monster อีก 1 ครั้ง พร้อมกับ gen พลังงานให้เราอีก 1 ครั้งด้วยครับ แต่อย่างไรก็ตามฮะ ถ้าหากว่าดอกบัวเนี่ยโดน damage หนักๆเนี่ย มีโอกาสที่จะระเบิดก่อน 6 วิก็เป็นไปได้ฮะ เนื่องจากว่าดอกบัวเนี่ยจะมี HP ฮะอยู่ที่ 216%ของ HP ของน้องการหวีนะ ถัดไปครับมาที่ Elemental Burst หรือว่าสกิลท่าไม้ตายของน้องการหวีกันนะครับสำหรับสกิลท่าไม้ตายของน้องการหวี Celestial Shower นี้จะทำการโยนลูกบอลน้ำแข็งขึ้นไปบนท้องฟ้าฮะ แล้วก็จะมีเกล็ดน้ำแข็งตกลงมาทำ damage ใส่ monster ที่อยู่ในวง ซึ่งระยะเวลาที่ลูกบอลอยู่ในสนามเนี่ยยาวนานถึง 15 วินาทีเลยทีเดียว แล้วมาดูที่cooldown สิครับ 15 วิเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าหากว่าน้องการหวีสามารถ recharge energy หรือว่ารีพลังงานได้ทันเนี่ยสามารถโยนลูกบอลได้อย่างต่อเนื่องเลยนะ โยนกันแบบไม่พักเลยล่ะทีเนี้ย ถัดไปครับพรสวรรค์อันนี้ฮะ Undivided Heart ครับ ซึ่งหลังจากที่น้องการหวีเนี่ยชาร์จยิงแบบ full charge หรือว่าชาร์จขั้นที่ 2 เนี่ยออกไปก็จะทำให้เกิด Frost Flake Arrow หลังจากนั้นน่ะภายใน 5 วินาทีฮะจะทำให้ Frost Flake Arrow ในดอกถัดไปเนี่ยมีอัตรา cri หรือว่า Critical Rate เพิ่มขึ้น 20%เลยทีเดียว ถัดไปฮะพรสวรรค์อีก 1 อันที่น่าสนใจ Harmony Between Heaven and Earth ซึ่งพรสวรรค์อันนี้ฮะ เมื่อตัวละครใดๆก็ตามอยู่ในพื้นที่ของ ulti เนี่ย จะทำให้ได้รับโบนัสความเสียหายน้ำแข็ง 20%ฮะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นน้องการหวีก็ได้ สมมุติว่าถ้าเราสลับคามิสโตะอายากะออกมาอยู่ใน field คามิสโตะอายากะก็ได้รับ buff นี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่functional มากๆครับ ไม่ว่าจะเป็น main DPS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Support ก็ได้นะ ถัดไปฮะพรสวรรค์สุดท้าย เมื่อน้องการหวีสร้างอาวุธที่เป็นประเภทธนูก็จะได้แร่กลับคืนมา 15%จ้า ถัดไปมาที่หมู่ดาวกันบ้างครับ หมู่ดาวฮะ เริ่มจากหมู่ดาวแรกก่อนเลยฮะ การชาร์จโจมตีฮะเลเวล2ของน้องเนี่ย เมื่อโดนศัตรูแล้วอ่ะศัตรูตัวนั้นๆฮะ จะมีความต้านทานน้ำแข็งลดลง 15%ฮะ แล้วก็แถมยังฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับน้องการหวีอีก 2 หน่วยด้วยครับ เมื่อโจมตีถูกเป้าหมายนะ แล้วก็เอฟเฟกต์นี้เนี่ย ต่อให้กระจายโดนกี่ตัวก็ตาม พลังงานก็จะได้เพิ่มแค่ 2 เท่านั้นนะ ถ้าหากว่า monster อยู่กันเป็นกลุ่ม 6 ตัวแล้วเรายิงโดน 6 ตัว สุดท้ายเราก็จะได้พลังงานแค่ 2 เราจะไม่มีทางได้พลังงาน 12 แต้มนะ ถัดไปฮะ หมู่ดาวที่ 2 ครับสำหรับหมู่ดาวที่ 2 เนี่ย จะทำให้น้องการหวีสามารถใช้ Elemental Skill หรือว่า Skill E ได้เพิ่มขึ้นอีก 1 ครั้ง รวมเป็น 2 ครั้งครับผม ถัดไปกลุ่มดาวที่ 3 ฮะ ก็จะเพิ่มเลเวลของสกิล ulti เพิ่มขึ้น 3 ระดับครับ กลุ่มดาวที่ 4 ฮะ ในพื้นที่ของ Celestial Shower ก็คือในบริเวณของ ulti จะทำให้ศัตรูที่อยู่ในวง ulti เนี่ยได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 5%ฮะ และก็จะ stack ทุกๆ 3 วิครับ และมากสุดอยู่ที่ 25%ฮะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเอฟเฟกต์นี้ฮะสามารถซ้อนทับได้ทั้งหมด 5 ครั้งนั่นเองครับ ถัดไปครับ หมู่ดาวที่ 5 ครับ เพิ่มเลเวลของ skill E หรือว่า Elemental Skill 3 ระดับครับ ถัดไปฮะหมู่ดาวสุดท้ายฮะ Frostflake Arrow ฮะ หรือว่าการชาร์จโจมตีระดับ 2 เนี่ย ไม่ต้องชาร์จอีกต่อไปครับ หลังจากที่เราใช้สกิล E นะ ซึ่งเวลาใช้งานจริงเนี่ย เรากดสกิล E เสร็จปุ๊บเราก็ยิงได้เลยฮะ ไม่ต้องชาร์จนะ ประกอบกับดาวดวงที่ 2 เนี่ยเขาสามารถใช้สกิล E ได้ 2 ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราปลดดาวดวงที่ 6 เนี่ย เราสามารถกดสกิล E แล้วก็ยิงไปเลย 1 ครั้ง แล้วกดสกิล E อีกทีนึงแล้วก็ยิงอีก 1 ครั้งได้เลยฮะ โดยที่ไม่ต้องชาร์จก่อนด้วยนะสำหรับในส่วนของ Advance ครับผม แน่นอนแล้วครับ ไกด์ฉบับเทพก็จะต้องรวม player ที่อยู่ในระดับเทพเช่นกันฮะ ซึ่งในไกด์นี้ฮะ เราจะรวบรวมข้อมูลของ player ระดับโลก คุณอลิส อันดับ 1 ของเซิร์ฟ EU อเมริกา และอันดับที่ 1 ของเซิร์ฟเอเชีย อันดับที่ 16 ของโลกในโหมด Budget Friendly คุณอุโรสกิ และอันดับที่ 90 ของโลกในโหมด Budget Friendly หรือสายฟรีก็คือผมนั่นเองฮะเท่านั้นไม่พอฮะ นอกจากข้อมูลทางด้านการใช้งานจริงแล้ว เรายังมีข้อมูลในเชิงทฤษฎี ซึ่งนำมาจากเว็บไซต์ที่เป็นแหล่งรวบรวม Theory Crafter ระดับโลกที่รู้จักกันในนาม KQM หรือว่า Keqing Main ครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มเข้าเนื้อหากันเลยฮะ ส่วน Advance เนี่ยผมจะเริ่มพูดถึงอาวุธก่อนเลยนะสำหรับ Tier List อาวุธ ผมนำข้อมูลมาจาก KQM ครับ หรือว่ากลุ่มของ Keqing Main นะ ซึ่งเป็นแหล่งรวม Theory Crafter ระดับโลก แล้วก็ได้ทำการคำนวณ Tier List อาวุธเหล่านี้ไว้ฮะ อาวุธของน้องการหวีฮะ แน่นอนครับผม น้องการหวีเนี่ย ในตำแหน่งของ Main DPS จะสามารถเล่นได้ 2 สาย คือสาย Melt กับสาย Freeze นะครับทุกคน เมื่อเราสวมใส่ธนูแล้วก็เล่นน้องการหวีเป็นสายแต่ละสายเนี่ย ความแรงของธนูของแต่ละสายก็จะไม่เท่ากันครับ ผมจะเริ่มจากสาย Melt ก่อนละกันครับ ซึ่งกราฟครับแกน Y จะแสดงถึง Damage เป็นเปอร์เซ็นต์และแกน X ก็จะเป็นธนูฮะ ซึ่งกราฟนี้ได้รวม buff ของเบนเน็ตเข้าไปด้วยนะ เป็นที่แน่นอนครับ แรงที่สุดก็จะเป็น Amos Bow นะ แล้วก็ จะเป็น Thundering Pulse แล้วก็ Polar Star รองลงมา ในขณะเดียวกันธนู Craft ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันฮะ ไม่ว่าจะเป็น Hamayumi หรือว่า Prototype ครับ ซึ่งเจ้าธนู Prototype เนี่ย เทียบในสภาวะที่เรายิงโดนจุดอ่อนของ monster ฮะ ในกรณีที่ธนู Prototype ยิงไม่โดนจุดอ่อนของ monster เนี่ย damage โดยรวมเนี่ยก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ฮะ ก็จะตกไปอยู่ที่ท้ายๆเลย ถัดไปก็จะเป็น Skyward Harp แล้วก็ Black Cliff ครับ ซึ่ง Black Cliff เนี่ยผมจะห้อย 0S เอาไว้ 0S ก็คือไม่มี Effect Stack ครับผม ถัดไปก็จะเป็นธนู Battle Pass แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นธนู Craft ตอนที่ยิงไม่โดนจุดอ่อนฮะอยู่ที่ 95%นะ ถัดไปครับสำหรับการหวีสาย freeze ครับ แน่นอนครับ ก็อันดับ 1 ก็จะเป็น Amos Bow ฮะ ถัดมาก็จะเป็น Thundering Pulse แล้วก็เป็น Prototype ครับ แล้วก็ตามมาด้วย Skyward Harp Polar Star Hamayumi ขัด 5 Black Cliff แล้วก็ Prototype โดยที่ยิงไม่โดนจุดอ่อนฮะ และท้ายที่สุดเลยก็จะเป็นธนู Battle Pass นะ ถัดไปครับผมเราก็จะพูดถึง Artifacts ที่เหมาะสมกันบ้างสำหรับ Artifacts ยอดนิยมของน้องการหวี ผมได้รวบรวมข้อมูลมาจากเว็บไซต์ spiralabyss.org ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยใช้ Artifacts อะไรกันบ้าง มาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ก็คือ Wanderer Troupe อยู่ที่ 58%ฮะ Blizzard Strayer อยู่ที่ 26%และท้ายเลยก็จะเป็น 2 Gladiator 2 Blizzard Strayer หรือจะเป็น 2 Shimenawa 2 Blizzard Strayer ก็ได้ฮะ แต่อย่างไรก็ตามฮะ ในเมื่อผมขึ้นปกว่าเป็นไกด์ฉบับเทพแล้ว เราก็มาดูกันดีกว่าว่า player ระดับโลกเขาใช้อะไรกันบ้างครับ คนแรกเลยครับ คุณอลิสครับผม คุณอลิสเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟอเมริกา EU เขาใช้ 4 ชิเมนาวะฮะในการทำสถิติโลกอันนี้ครับ โดยเขามีน้องการหวี C6 ครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้ 4 ชิเมนาวะเนี่ยถือว่าคุ้มค่าพอสมควร เพราะเขาสามารถยิงออกไปหลังจากกดสกิล E ได้โดยไม่ต้องชาร์จถึง 2 ครั้งฮะ เท่านั้นไม่พอเมื่อเขากดสกิล E ครั้งที่ 2 เนี่ยน้องการหวีจะไม่สูญเสียพลังงานด้วยครับ เนื่องจากว่า Artifact Set เนี่ยยังติด downtime อยู่นะทำให้การชาร์จยิงต่อเนื่อง 2 ครั้งของเขาเนี่ยได้รับ buff ของชิเมนาวะอย่างเต็มๆเลยฮะ ถัดไปครับผมก็เป็นอันดับ 1 ของเซิร์ฟเอเชียฮะ โดยผู้เล่นท่านนี้เป็นผู้เล่นญี่ปุ่นใช้เซต 4 Wanderer Troupe ครับ ถัดไปครับคุณอุโรสกิครับ เป็นอันดับที่ 16 ของโลกในโหมด Budget Friendly หรือว่าสายฟรีนั่นเองฮะ เล่นน้องการหวีเป็น Support โดยใช้เซต 4 Emblem of Safety และการจัดทีมของเขานั้นน่าทึ่งมากฮะ ผมจะลงรายละเอียดอีกครั้งตอนช่วงของการจัด Team combo นะ ถัดไปครับก็คือผมเองฮะ อันดับที่ 90 ของโลก และเป็นอันดับที่ 97 ของเซิร์ฟเอเชียฮะ ใช้เซต 4 Blizzard Strayer เล่น combo เป็น Freeze Combo นะครับทุกคน มีแค่น้องการหวีกับบาบาร่า เท่านั้นก็สบายแล้วครับสำหรับสายฟรี โอเคครับผมในส่วนของ Team combo ฮะ เมื่อผมพูดถึง player ระดับโลกไปแล้ว เพื่อความต่อเนื่องฮะ เรามาดู Team combo กันดีกว่าครับ เริ่มจากคนแรกเลยครับ เป็นอันดับที่ 1 ของเซิร์ฟเอเชียครับผม โดย Team combo ของเขาจะใช้การหวีเวนติเบนเนตและน้องฮูเต๋าครับ โดยเล่น combo เป็น Melt combo นะสำหรับในกรณีนี้เนี่ยเขาจะให้เบนเนตเนี่ยแปะไฟกับ monster แล้วก็ให้เวนติยิงพายุให้กลายเป็นพายุไฟครับ เมื่อเป็นพายุไฟเสร็จปุ๊บ เราก็ให้น้องการหวีเนี่ยยืนยิงชิวๆเลยครับ เข้าไปในพายุไฟอันแสนร้อนแรง เมื่อพายุไฟอันนั้นจบลง monster ก็จะหล่นลงมาฮะ แล้วก็ใช้น้องการหวีเนี่ยยิงให้ trig Melt ไปเรื่อยๆฮะ จนกว่าจะล้างไฟที่ติดตัว monster หมด และพอ monster เริ่มมีน้ำแข็งติดที่ตัวปุ๊บเขาก็จะสลับน้องฮูเต๋ามากด ulti burst ใส่แบบหน้าหันกันไปเลยครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็น combo ของอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเอเชียครับ ถัดไปครับมาดูคุณอลิสกันบ้างครับ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟอเมริกา ใช้น้องการหวีเวนติเบนเนตเช่นเดียวกันครับ เล่นเป็น combo Melt เหมือนกัน เอาเบนเนตแปะไฟก่อนครับ แล้วก็ให้เวนติสร้างเป็นพายุไฟขึ้นมา หลังจากที่ได้พายุไฟเนี่ยเราก็ใช้น้องการหวีชาร์จยิงไปเรื่อยๆฮะ เมื่อจบ combo แล้ว monster ที่เหลือรอดจากพายุไฟนั้นก็จะโดน ulti หรือว่าท่าไม้ตายของน้องคามิสโตะอายากะต่อฮะทำให้สามารถเก็บ monster ได้อย่างรวดเร็ว สมกับเป็นอันดับที่ 1 ของเซิร์ฟอเมริกาจริงๆฮะ ถัดไปครับก็คือคุณอุโรสกิครับ เรามาดูในแง่ของการ support บ้างครับ คุณอุโรสกิเล่นน้องการหวีเป็นตำแหน่ง support ครับ แล้วก็เล่นทีมฮูเต่า Melt ครับทุกคน ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดครับฮูเต่า Melt ครับทุกคน ซึ่งทีมนี้ใช้น้องฮูเต่าเป็นตัว main ฮะ แล้วก็มี support 2ตัว ก็จะมีซิงชิวแล้วก็มีโมนาคอยแปะน้ำเรื่อยๆ แล้วก็เขาจะใช้ ulti น้องการหวีเนี่ยทำให้ monster เหล่านั้นติดสถานะ Frozen หรือว่าแช่แข็งนั่นเองฮะ และก็ใช้น้องฮูเต๋าโจมตีไปเรื่อยๆครับผม ซึ่งก็เป็นไอเดียที่แปลกแล้วก็ดีมากเลยครับ เหมาะสมที่อยู่ใน top 20 ของโลกในโหมด Budget Friendly หรือสายฟรี ถัดไปครับก็คือผมเองฮะ อันดับที่ 90 ของโลก อันดับที่ 97 ของเซิร์ฟเอเชียฮะ ผมจะใช้ทีมเป็นน้องกันหวีครับ เวนติ บาบาร่า แล้วก็ยูราลอเรนซ์ครับผม โดย combo ของผมเนี่ยก็จะกด skill ulti น้องการหวีก่อนฮะ ให้ monster ถูกแปะน้ำแข็งแล้วก็ใช้เวนติยิงสร้างเป็นพายุน้ำแข็ง หลังจากนั้นให้บาบาร่ากด skill E เสร็จแล้วก็เดินฮะ เดินไปใกล้ๆพายุน้ำแข็งนั่นแหละฮะ เอาตัวติดเลย เสร็จแล้วก็ยืนยิงพื้นแบบว่าถอดสมองได้เลยครับ เมื่อพายุใกล้จะหมดลงฮะ เราจะสับยูล่าออกมาแล้วก็กด ulti ครับ เป็นการ burst ใส่ monster ที่ไม่ตายในพายุหิมะครับผม เมื่อ Light Fall Sword หรือว่า skill ulti ของยูล่าทำงานเนี่ย monster ที่ตกลงมาจากพายุก็จะหายไปในพริบตาฮะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจากทีมอันดับโลกที่เขาเล่นสาย Melt เนี่ย ใส่เบนเน็ตเข้าไปทุกคนเลยฮะ นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้ครับ ที่ทาง KQM หรือว่าแหล่งรวม Theory Crafter ผู้เล่นสายคำนวณระดับโลกเนี่ย ได้ใส่เบนเน็ตเข้าไปในการคำนวณ tier list อาวุธของน้องการหวีด้วย ถัดไปครับมาดูแบบธรรมดากันบ้าง แบบธรรมดาเนี่ย เริ่มจากทีม Melt ก่อนเลยแล้วกัน แน่นอนครับน้องการหวีใส่เข้าไปก่อนเลยฮะ แล้วก็สล็อตถัดไปเนี่ยเป็นตัวละคร Pyro ฮะ จะเป็นเบนเน็ตเซียงหลิงเพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นปฏิกิริยา Melt นะ ถ้าไม่มีตัวไฟก็คงจะแปลกน่าดูเลยครับ ก็ถัดไปฮะ เราสามารถเอาตัวละครธาตุลมใส่เข้าไปได้อีกหนึ่งสล็อตครับ เพื่อควบคุมหรือว่า control monster ที่อยู่กระจัดกระจายกัน ให้รวมเป็นกลุ่มก้อนนะ และก็จะทำให้การชาร์จยิงมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม แล้วก็สล็อตสุดท้ายเอาเป็นตัวละครที่สามารถเปิดโล่ได้ก็จะดีมากเลยครับ เพราะถ้าหากว่าน้องการหวีเนี่ยกำลังชาร์จโจมตีอยู่เนี่ย ถ้าโดน damage หนักๆเนี่ย ก็จะทำให้น้องอ่ะเซได้ครับ เมื่อน้องเซเนี่ยการชาร์จของน้องเนี่ยก็จะถูกยกเลิกหรือว่า cancel นั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่ skill play คุณถึงไม่โดนขัดแน่นอน ก็เอาตัวโล่ออกแล้วใส่เป็น 2 ไฟเลยครับผม ก็จะทำให้สามารถรีด damage ได้ออกมามากขึ้นครับผม ถัดไปครับสำหรับทีม Freeze หรือว่าแช่แข็งฮะ สล็อตแรกใช่แล้วครับ น้องการหวีแน่นอนฮะ ถัดไปก็จะเป็นตัวละครธาตุลมครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านมหาเทพบาบาทอส Master Jean น้องซูโครส หรือว่าจะเป็นไคเดฮาระคัตสึฮะก็ได้ครับผม ถัดไปก็จะเป็นธาตุน้ำครับผม ก็ในเมื่อเราเล่น combo Freeze เนี่ยก็ต้องมีตัวละครธาตุน้ำในทีมนะ ก็จะเป็นบาบาร่าหรือว่าโมนาก็ได้ อย่างในเคสของผมเนี่ยไม่มีโมนาผมก็ใช้บาบาร่าแทนนะ แต่ถ้าหากว่าเราใช้บาบาร่าไปแล้วเนี่ยสล็อตของตัวลมเนี่ยเราสามารถเอา Master Jean ออกได้ฮะ ใส่เป็นเวนติซูโครสหรือว่าไคเดฮาระคาซึฮะจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าครับผมสำหรับสล็อตสุดท้ายเลยฮะ ใส่เป็นธาตุน้ำแข็งอีกหนึ่งตัวก็ได้ฮะ เพื่อเพิ่มค่า critical rate ให้กับน้องการหวีอีกในกรณีที่ค่า critical rate ของคุณยังไม่เกินนะ แต่ถ้าหากว่าค่า critical rate ของคุณเกินแล้วคุณก็สามารถใส่ตัวธาตุลมเข้าไปอีกตัวหนึ่งเพื่อลด cooldown skill E ทำให้น้องการหวีสามารถ gen พลังงานได้เร็วขึ้น เนื่องจาก cooldown ของ elemental skill หรือว่า skill E ลดลงฮะ จะทำให้บาบาร่าเนี่ยสามารถ heal ได้ต่อเนื่องมากขึ้น โมนาสามารถวาง skill E ได้บ่อยขึ้น ก็จะทำให้ monster นั้นอยู่ในสถานะ freeze ได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นครับ ถัดไปครับก็จะเป็น section สุดท้ายแล้วครับ ก็คือ Stats Optimization สำหรับ Stats Optimization เนี่ยก็ การหวีของแต่ละคนจะมีความต้องการ substat ที่แตกต่างกัน อีกทั้งความสำคัญของ stat ของน้องการหวีของแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกันไปด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยทางช่องผมเนี่ยก็จะมี live stream ทุกวันศุกร์ที่จะรับทำ Stat Optimization ให้กับตัวละคร ซึ่งสิ่งที่คุณจะได้จากการทำ Optimization เนี่ยคือ Report ครับผม ซึ่งใน Report ก็จะประกอบไปด้วยสีเหลืองครับผม Stat Priority ก็คือจะเรียงความสำคัญของ Stat ให้กับน้องการหวีของคุณว่า Stat ไหนสำคัญที่สุด ส่วนที่ 2 ครับคือ Analysis ส่วนนี้ก็จะอธิบายตัวกราฟด้านล่างคร่าวๆฮะ แล้วก็จะบอกถึงน้องการหวีของคุณยังจะต้องฟาร์มหา Artifact ต่อหรือไม่ หรือสามารถข้ามไปทำตัวอื่นได้เลยฮะ ถัดไปครับก็คือช่องสีฟ้าก็คือ Artifacts Quality หรือว่าคุณภาพของ Artifact ครับ โดยในกรณีที่คุณต้องการจะแก้ Substat ให้น้องการหวีฮะ ผมจะทำการเรียงลำดับครับ Artifact ชิ้นที่สมควรแก้มากที่สุดฮะ ไปยังชิ้นที่สมควรแก้น้อยที่สุดครับ แล้วก็ section สุดท้ายเลยครับ ก็คือกราฟครับ ซึ่งแกน y เนี่ยจะแสดง damage เฉลี่ยโดยทฤษฎีของ Euler แล้วก็แกน x เนี่ยจะเป็นค่า critical rate ที่เปลี่ยนแปลงไป ส่วนเส้นทั้ง 3 เส้นเนี่ยก็จะแสดง damage outcome ครับที่เปลี่ยนไปของแต่ละฟังก์ชัน โดยเส้นสีแดงฮะจะเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มค่า attack percent เส้นสีฟ้าจะเพิ่ม critical rate percent และเส้นสีเขียวจะเพิ่ม critical damage percent ฮะ เส้นประสีเทาจะแสดงสภาวะน้องการหวีของคุณ ถ้าเส้นประสีเทาตัดเส้นสีไหนสูงที่สุด นั่นหมายความว่าน้องการหวีของคุณต้องการ substat นั้นมากที่สุดครับ ในกรณียกตัวอย่างนี้ฮะ จะเห็นได้ว่าเส้นประสีเทาตัดเส้นสีเขียวสูงสุดเลย เพราะฉะนั้นน้องการหวีของผมเนี่ยต้องการค่า critical damage มากที่สุดฮะ แต่อย่างไรก็ตามฮะ อันนี้เป็นน้องการหวีของผมเท่านั้นฮะ ในกรณีของน้องการหวีของคุณ อาจจะต้องการ critical rate ก็ได้ อาจจะต้องการ critical damage ก็ได้ หรืออาจจะต้องการ attack percent เพิ่มขึ้นก็ได้ครับ case by case แล้วแต่ตัวละครนะ ซึ่งทฤษฎีที่ผมใช้ในการ optimization เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย 6 ทฤษฎีหลัก ซึ่งนั่นก็คือ sets function Euler's diagram probability parametric fitting และก็ graphical method ในการทำ optimization ครับสำหรับการ optimization ที่ผมทำได้ในขณะนี้ฮะ ก็จะเป็น Amos Bow และธนู Craft Prototype เท่านั้นนะสำหรับธนูอื่น ผมยังไม่ได้ทำโมเดลเฉพาะทางขึ้นมาฮะ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะ optimize ได้นะสำหรับใครที่สนใจ content optimization นะ ผมจะมี live stream ทุกวันศุกร์เป็น stats optimization แต่ผมจะเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆ แล้วแต่สัปดาห์ โดยสัปดาห์หนึ่งอ่ะผมจะทำทั้งสิ้น 4 ตัวละครนะ อย่างไรก็ตามฮะจอย Discord เข้ามาแล้วก็มาดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันว่าจบเรียบร้อยฮะสำหรับไกด์ถัดไปก็จะเป็นน้องการหวีตอนใช้งานจริงครับผม ก็จะแบ่งออกเป็นเดินเล่นใน World Boss ทั่วไป Boss ประจำสัปดาห์ และก็คอนเทนต์ที่ยากที่สุดของเกม ก็คือ Abyss นั่นเองครับ ผมก็คงจะต้องขอลาไปก่อน พร้อมกับคลิปวิดีโอใช้งานจริงสำหรับคนที่รอการหวีก็ขอให้ได้น้องการหวีภายใน 10 rolls นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะ บ๊ายบาย
There you are, eavesdropper.
All hail! Born of ice and frost. Glaze over. Ouchie! No touching! All hail!